สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ร้านอยู่พิกัดนะครับ อยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงคุณผู้ชมนะครับ เส้นทางไปมุ่งหน้าไปทางจันทบุรีนะครับ เส้นAH 123นะคุณผู้ชม มีรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ หลาย ๆ คันให้เลือกนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น 47 40 32 36 34 แรงเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นจาก 34 แรงนะคุณผู้ชมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถแบบราคาย่อมเยาอยู่คุณผู้ชมนะครับนะคันนี้ก็น่าใช้คุณผู้ชม 159,000 บาท 34 แรงคุณผู้ชม แล้วก็มี 36 แรงนะครับ คันนี้36 แรงมา คันนี้พิมพ์นิยมนะคุณผู้ชมนะครับ เสากลมนะครับ อุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพวน 5 ให้นะครับ รถประมาณปี 56 คุณผู้ชม 259,000 บาทคุณผู้ชม ใครที่กำลังมองหารถ 32 แรงอยู่ เอาแบบค่อนข้างไปทางใหม่นะคุณผู้ชมนะ คันนี้ประมาณปี 65 นะครับ 300 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์เป็นมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพวน 5 ให้นะครับ 349,000 บาทนะครับ แล้วก็มี 40 แรง ราคาย่อมเยานะคุณผู้ชมนะ ใครมองหาอยู่นะครับ 40 แรงนะครับ ตัว DT 349,000 บาท คันนี้ได้ใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์พ่วงหลังเป็น ผานพวนนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาอีกหนึ่งคันคุณผู้ชม 47 แรงนะครับ ใครมองหาอยู่อยู่กับไอเจมเด้อ 47 แรงนะครับ คันนี้ก็ราคาเท่า 40 แหละ แต่ก็เลือกเอาคุณผู้ชมนะครับ ให้มันเหมาะสมกับสายงานเหมาะสมกับหน้างานเรานะครับ 349,000 บาทนะครับ ใบดันกับผาน 4 ผานบุกเบิกเด้อผาน 4 นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ใครเดี๋ยวที่กำลังมองหารถ 40 แรงนะครับ ไอเจมอยากได้ตัวท็อปว่าไอเจมมักจะว่ามันขึ้นลงเร็วนะครับขึ้นลงเร็วคุณผู้ชมนะครับไฮดรอลิกเขาเป็นแบบใหม่นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็รองรับน้ำมันได้หลากหลายคุณผู้ชมคันนี้ไม่ถึง 400,000 นะครับ 389,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมคันนี้ สวยๆคุณผู้ชม คันนี้ 40 แรงใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพวนให้นะคุณผู้ชมนะ ใครมองหารถ 40 แรงอยู่นะครับ ค่อนข้างสภาพดีเลยละคันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 40 แรงนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนได้น้ำ3สูบ4จังหวะคันนี้ 389,000 บาทคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่กำลังมองหานะครับ หางตัดหญ้าติดรถแทรกเตอร์อยู่นะครับแต่ไอเจมีทุกไซส์ทุกขนาดนะคุณผู้ชมนะ 80 เส้น 1 เมตร เมตร 40 เมตร 50 เมตร 60 เมตร 70 เมตร 80 สั่งได้นะครับ เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ 083 นะครับ 538 8071 ฝากร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ